ไงเพราะนี่หรือเปล่า แล้วเขาเลิกกันยังวะ
ใคร
พี่
อ๋อนี่ไงสาเหตุ
มาดิ
ที่แมวตาย
มาดิ ลุงกูเหรอ เฮีย พ่อ เกิดอะไรขึ้นนะพี่ต้นกล้า พ่อมาจนพัดตกบันไดอะ
โอ้โห
อืม
โอ้โหมึงมนุษย์
แต่หน้า
รถโรงพยาบาล
ปกติอะเนาะ
ใช่
ต้องโทรเรียกรถโรงพยาบาล
แต่หน้านิ่งจัดอะคือไม่มีความตกใจอะไรเลยอะเออกูก็เลยแบบน่าจะใช่แล้วแหละถ้างั้นอะ
อืม ใจเออ
โหดูหน้าดีแบบ เชี่ยเล่นดีจัด
ไปสู่สุคตินะครับ
เออ
ฟัน ชิปชิป เดี๋ยวเดี๋ยวมึงก็เกินไปขอร้องนะ
เออ มึงคือมัน
คือ
มึงสังเกตเห็นได้ยังไงวะ
สารแหน่เปิดอีกโอ้ยแล้วพัดมาก็พัดมาไกลแล้วไกลๆเข้าไปเถอะไอ้เหี้ยยัง โอ้มันก็ยังอยู่แถว้นี้อะ
โอ มึงไม่หักทิ้งไปวะหรือไปเผาอะไรเงี้ย
เผาเออ
โยนลงน้ำทำไม
ไม่ที่จริงก็ซุกเข้าไปใน พรมของกางเกงตัว รถตัวเองก็ได้ปะ
อืม
หัก เพราะว่านี่คือลูกน้องพ่อกูไง
อืม จบ
เออ โอ้โห แม่ง <laughs> ชีวิต
ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์
<laughs> ตลก
ปลดเรื่องแล้วพวกคุณไปได้
แล้วคลิปนั้นใช่คนที่
คุณห้ามบอกใครเด็ดขาดเลยนะว่าเจอคลิปนี้ ถ้าคุณบอกเนี่ย ผมถือว่าพวกคุณขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่นะ
ไม่แล้วมึง
รีบกลับเถอะลูก
ลูกแม่งยังเอาคลิปไปเปิด
สัญญาเลยครับ
อืม
ไม่กูโอ้โหกู ไม่รู้ว่ากูไม่กล้าเอา
อืม
memory card ไปเปิดกูกลัวเป็นไวรัส คือกู
เชีย
เออ
โรงพักเพื่อประชาชน มึงโคตรจิกอะ จิกแบบ จิกแบบอย่างนี้เลยอะแบบหัวแบบยังไม่ทันได้โผล่อะ
กูว่าเขาคัดลอกมั้งไม่รู้เดาไม่รู้อีกอะ
ได้ครับป้าผมครับ
นั่นดิ
ขอบคุณครับ เอาพี่วอน
หล่ออะ
เอ้าสารวัตร
ว่าไงเพิ่งเลิกงานเหรอ
ยังหรอกครับ งานก็เหมือนเมียแหละครับ อยากเลิกแต่มันเลิกไม่ได้ ก็ใจมันรักอ่ะ
น้ำหน่อยไหม
โอ้ยขอบคุณครับกำลังคอแห้งเลย
ไทม์ไลน์ที่ถูกต้องปะวะเนี้ย แบบ เขาเจอกันได้ยังไงอะไรเงี้ยปะวะคู่เนี้ยกูยังไม่รู้เลย
ชื่นใจ
ผมอยากรู้ผลตรวจ DNA กับรอยนิ้วมือบนก้อนหิน
นี่
เอ๊ะเดี๋ยวกันนะ สารวัตรไม่ได้ทำคดีนี้แล้วนี่
แต่ผมเป็นคนเจอผมก็ควรจะได้รู้นะ
คนละรอยนิ้วมือ
มองอะไรมึงเห็นไหมแม่ค้าขายของอยู่อะ
ไม่กลัวสายไป
รอยเลือดตรงกับศพ ลายนิ้วมือบนก้อนหินก็ตรงกับนายไตเติ้ลที่เป็นลูกชายของนายพลเพื่อนร่วมคณะของผู้ตาย
อืม
ตอนนี้พวกผมก็ถูกบีบให้เปลี่ยนผลการตรวจพิสูจน์เหมือนกัน
เย็ดโด
เปลี่ยนผล
สรุปว่านายไตเติ้ลเป็นคนฆ่าโดมจริงใช่ไหม
ใช่
ผมว่าสารวัตรลองหาหลักฐานแวดล้อมอื่นๆดู แต่สารวัตรต้องระวังตัวหน่อยนะ
เอ้าเขาก็รู้นี่
ไม่ต้องห่วงผมหรอก
ทำไมถึง
ขอบคุณมากสำหรับข้อมูล
ให้ไปจับตัวของต้นกล้า
เดี๋ยว
โดนตัดเหรอ
นี่คุณเอาคลิปตัดต่อให้ผมดูเหรอ
เฮ้ย
เย้
ไม่ได้ตัดต่อนะครับ
ดูดิ เอางี้นี่ไง
นาทีหาย
แล้วนี่อะไร ผีงั้นเหรอ
ตัดไม่เนียนไปเรียนมาใหม่
คุณรู้ใช่ไหม ว่าถ้าแสดงหลักฐานเท็จกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแบบนี้ จับคุณเข้าคุกได้นะ
ไม่ลูกอีนาย
ผมขอโทษครับ
ลูกอีนายพลทำ
เดี๋ยวผมจะรีบเปิดคลิปตัวจริงให้ดูเดี๋ยวนี้นะครับ
อืม แทนที่มึงจะบอกว่าคลิปจริงโดนลบไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
มันก็กลัวๆนั่นแหละ
อืมอืมอืม
ไม่ละคลิปตัวจริงทำไมมึงยังเก็บวะ
เออทำไมไม่ลบ ใช่ไง
หลักฐานแวดล้อมว่า
แม่เดี๋ยวนะแล้วอีถังขยะยังมีเลข4อ่ะกูแบบสุดยอด
ทำไมมันไม่เป็นเลขอื่นบ้างวะ ตายละ เอาขึ้นรถ
โชคดีนะเนี่ยยังมีถังขยะคอยบอก
ถังขยะขยับผีเหรอ
เนี่ยแล้วมันแบบมองกล้องแบบ
ท้าตอื้อหือ
เนี่ยไม่มีความรู้สึกสำนึกสำเนียกอะไรใดๆเลย สมควรแล้วล่ะ
เอาไฟล์นี้มาด้วย ครับ
โอ้ย
นี่ครับ
แต่กูกลัวว่าตำรวจคนนี้จะกลายเป็นเหมือนแบบ มันชื่อเรื่องอะไรวะ วินเชนโซมันจะมีทนายมันจะมีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งที่ดีมากแต่ว่าตอนหลังเนี่ย
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
<laughs> ตลกอะ
อืม
โทรหามั้งนายพล
น่าจะต้องโทรไม่งั้นก็เรื่องของตัวเองอีกอะว่าได้คลิปมาจากเราอะไรเงี้ย โดนทั้งขึ้นทั้งล่อง
ให้พ่อจัดการเองโอ๊ยปวดหัววะแม่ง
อืม ใครวะ
มึงเป็นคนรวยที่มันไม่ต้องสร้างเรื่องได้
เออ
ไหม แม่มั้ง แม่อี ไตเติ้ลอะ
แม่ไตเติ้ลเหรอ
ใช่ไม่ใช่
ทำไมดูเหมือนผู้ชาย
ไบเบิลปะ ไม่ใช่ต้นกล้าโอ้ย
ต้นกล้า
วินตำรวจ
ฮัลโหล ตอนนี้ผมได้หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์กับกล้องวงจรปิดมาแล้ว ผมรู้แล้วว่าฆาตกรคือใคร
ใคร
ก็ไม่น่า
คนที่ชื่อว่าไตเติ้ลเพื่อนคณะเดียวกันกับโดม
ถ้าเรารู้ขนาดเนี้ย ออกหมายจับเลยไม่ได้หรอ
ถ้าเราเล่นด้วยกฎหมายไม่ได้ เราก็ต้องใช้สื่อกับกระแสโซเชียลช่วยกดดัน ตอนนี้ผมนัดกับนักข่าวที่ผมรู้จักไว้แล้ว ต้นกล้าเชื่อใจผมนะ
จริงปะเนี่ย
เป็นตำรวจจริงไม่เขาก็ได้อยู่เขาก็พยายามอยู่
แล้วมึงไม่เอาแฟลชไดรฟ์เก็บไว้กับตัวล่ะ
มันเอาไปแล้วเหรอ โหแฟด โห พ่อคุณแฟดแฟดอะ
ทำไมไม่ใส่กระเป๋ากางเกง กูไม่เข้าใจ
I don't care ไม่แต่กูเป็นประชาชนอะกูได้ยินตำรวจโทรมาอันนั้นอะกูก็งงว่าแล้วมึงไม่ออกหมายจับล่ะ
ไม่
ไม่ต้องคิดว่าฆาตกรโรคจิตนะแต่หมายถึงว่า
แล้วประเด็นคืออะไรรู้ปะคือมึงไม่ต้องขับรถไปหาเพื่อนมึงก็ได้ปะมึงส่งแบบ อีเมล
กูก็ได้อย่า
มึงรู้จักอีเมลกูก็ใช้ไหม
งงอ่ะ หรือมึงโทรหาเพื่อนคุยกันสิ
ไม่หรือตอนที่เขาส่งคลิปอะมึงบอกให้เขาส่งคลิปทางกูก็ได้ไปจบ
โทร แล้วทำไมไม่ก๊อปปี้ไฟล์โอ๊ยงงอ่ะ
เออ โอ้ยชีวิต
อีนั่นมาเตือนแน่เลยอ่ะอีหัวหน้าห้ามยุ่งอ่ะเอ้าไม่ใช่
เดี๋ยวญาติรอด้านนอกนะคะ
ผมขอคุยกับเขาแป๊บนึงได้ไหมครับ แป๊บเดียวจริงๆครับ
ช่างแม่งกูรู้เลยอีผู้ชายไอ้ต้นกล้าต้องแบบเดี๋ยวกูจัดการเอง
ได้ค่ะ
เข้าคุกแล้วไงจ้าอะไรเงี้ย
เกิดอะไรขึ้น
มีคนเอาหลักฐานไปแล้ว ผมถูกยิงนิดหน่อยแค่เฉียวๆไม่เป็นไรมากครับ
เขินอะ
ใครยิง
กับคนนั้นสิ
น่าจะเป็น พวกของพ่อไตเติ้ล
แล้วคุณได้ไปอัพข้อมูลอะไรไว้ปะ
ผมไม่ทันได้ backup อะไรไว้เลย
เฮ้ย
ต้นกล้าอย่าเพิ่งถอดใจนะ
โอ้ย
เสร็จจากที่นี่แล้วผมจะรีบออกไปหาหลักฐานใหม่
กูเหนื่อยกับตำรวจอะ
ลุงรู้เรื่องเกี่ยวกับคนที่ถูกฆ่าตายตรงนี้ไหมครับ
รู้สิครับ ลุงกับลูกนอนฝันร้ายอยู่หลายคืนเลย เหตุเกิดใกล้ๆบ้านมากๆเลยครับ
ผมคือพี่ชายของคนที่ถูกฆ่าตายครับ พอดีตำรวจยังหาหลักฐานกับคนร้ายไม่ได้เลยอะ ผมเลยมาหาข้อมูลเพิ่มเติม ไม่ทราบว่าคืนนั้นลุงเห็นอะไรผิดปกติไหมครับ
แต่ลุงไม่รู้ไม่เห็นอะไรเลยนะครับ คือบ้านอยู่ใกล้ก็จริงแต่มันเงียบเป็นปกติเลยนะครับ
พ่อแต่พี่เขาควรรู้นะ
รู้เลยครับ
backup ไว้มั้ง
เรื่อง
อย่าบอกนะฉลาดกว่าตำรวจ <laughs> ก็คือมึงค่ะ
แต่มันไกลวงล้อมากเลยนะชาวบ้านหนึ่งกับชาวบ้านแปดอะไรเงี้ย
พี่ขอคลิปได้ไหม
ถึงว่าไบเบิลมัน
พี่ขอคลิปได้ไหมไม่ถึงว่าเขาพูดกับตำรวจเนี่ยพี่ครับแล้วคลิปนั้นล่ะอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม ไม่ได้เด็กไม่ให้
เขาอาจจะอยากดูหน้าไง
โอ้ยเหนื่อยว่ะถึงว่า ถามเอ้ยไม่ใช่
เชียร์แล้วเกรซเป็นน้องของแบบ
เออเกต
กรด้วยอ่ะ
ก่อน ไม่มึงเป็นคนรวยที่ไม่ต้องยุ่งกับชาวบ้านชาวเมืองเขา หาคนรวยต้องดักดานอะ เย็ดโด เออลืมไปเขาเป็นเพื่อนกัน น้องชายกูเองอ่ะ
ตกใจแน่เลย
อืม โอ
โอ้
ย้
ย
เขียดแมวแล้วปืน หูดับ หูดับแล้วหนึ่ง
ทำไมโลกกลมจังอะไรเงี้ย ไปแล้วน้องกู
มึงจะคิดถึงนี่เหมือนกันคิด
เนี่ยมึงไปแล้วเห็นปะมึงเห็นรอยยิ้มปะเหมือนเป็นคนสองบุคลิกอะ
กูคิดถึงหลายเรื่อง เออ มึงถ้าในโลกนี้มันไม่เหลืออะไรแล้วอะมันก็
หมาจนตรอกใช่ไหม
จนมุมเออถ้าจนมุมแล้วก็
แต่เล่นดีอะเล่นดีแบบเล่นดีอะ
ต้อง ผัวมันก็รักที่ไหนล่ะอ่ะผัวที่ไม่เกี่ยวกับพี่วินนะ
ก่อนติดต่อเกรซได้หรือยัง
ไม่มี
ยังครับ แต่ผมคิดว่าเกรซน่าจะกลับไปที่คอนโด เราต้องรีบไปแล้วครับท่านประธาน
หมอเด่นเลย ตอนนี้คุณหมอสะดวกไหมคะ
อ๋อสะดวกครับ ผมเพิ่งสัมภาษณ์คนไข้เมื่อกี้เสร็จเป็นคนสุดท้ายพอดีเลยอะ
นี่ค่ะ ขนม
โอ้ เอาขนมมาอีกแล้ว ผมกินจนอ้วนเสื้อเก่าครับไปหมดแล้วเนี่ย
โหยไม่เห็นจะอ้วนเลยค่ะ เพราะถ้าว่าไม่รู้ตัวตอนนั้น ว่าก็คงจะติดอยู่ในนั้นตลอดไป แล้วถ้าในโลกความเป็นจริงอะ ว่าก็คงจะตาย
แล้ว อะไรเป็นสิ่งที่พาคุณว่ากลับมาครับ
ช็อตไฟฟ้า
เสียงเรียกของแฟนค่ะ แฟนค่ะ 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 แฟนค่ะ
โคตร มึงโรแมนติกไปไหน ทำไม
อ๋อ ครับ เสียงเรียกของแฟน อ๋อ ใช่ครับ เพราะว่าการได้ยินเป็นประสาทสัมผัสสุดท้ายที่
หมอชอบคน
คนเรารับรู้ จากที่มึงเล่ามาที่เกรซโดนยิงมันไม่ใช่ความผิดของมึงเลยนะเว้ย
แต่กูทำไม่ดีกับเขาไว้เยอะมากไง
ใช่ไม่ใช่ความผิดของมึงเพราะว่าเกตมัน
พอกูเห็นเขาอยู่ในสภาพแบบนี้แล้วกูรู้สึกแย่มากมึงเข้าใจปะ
เกตก็ไปทำอะไรสิ่งที่มึงไม่รู้เหมือนกันอะ
กูจะบอกมึงว่า มึง ไม่ต้องโทษตัวเองเว้ย บางสิ่งบางอย่างมันก็อยู่เหนือการควบคุมของเราอะ
ไม่ใช่เว้ย ทุกการตัดสินใจมันอยู่ในการควบคุมของกู
บ้ามึงจะคุมทุกอย่างได้เหรอ
แล้วเวลากูตัดสินใจไปแล้วกูกลับไปแก้ไขไม่ได้ไง
น้ำอากาศ
แล้วมันติดใจกูไปจนวันตายนะเว้ย
เชี่ย
มึง
ติดใจกูไปจนวันตาย
แต่ว่าบางทีอะ
คือความรู้สึกผิดใช่ไหม
เราอาจจะมีโอกาส แก้ความรู้สึกที่ติดค้างนั้นก็ได้นะเว้ย
แต่น้ำต้อง4 นาทีนะใกล้ตายเหรอ <laughs> หยุดนะ
มึงหมายความว่าไง
แต่เขาคงรู้สึกผิดอะที่แบบ
มึงหรือ4 นาทีอันนี้ก็คือวนอยู่เหมือนกัน เออมันเลยยาวไงเพราะนี่หรือเปล่า แล้วเขาเลิกกันยังวะ
ใคร
เกตกับหมอธามอ่ะ
เขาคบกันด้วยเหรอ
ไม่ไม่ก็คือผู้หญิงคนนั้นแม่งบอกว่าแล้วทีนี้ปกอ่ะ ไม่แต่เกตก็คิดถึงคนนี้แหละ
อาจจะเป็นความรู้สึกที่ดีไงเข้าใจไหมกูก็ช็อตแรงเหมือนกันนะเขาเคยคบกันด้วยเหรอ
เออเขา
แพ้แล้ว
เจ
เอ้าเป็นอะไรอ่ะ
เฮ้ยหมอธามมีอะไรตรงเนี้ยเด็กก็มีอะไรตรงเนี้ย
เรากลับไปรอพ่อแม่ที่อื่นดีกว่า
เออว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปไปไป ไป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 
ไอติม ดีนะเรา ไม่ได้กินไอติม เย้ แต่มึงคิดสภาพว่าถ้าสุดท้ายเขาเป็นแบบนักธุรกิจกันดีๆอ่ะโอ้โห
อืม
วันนี้
อืม
โอ้โหกู
ก็คือพล็อตเรื่องแบบ
กับเออก็เป็น
อย่างนั้นแหละ
ผู้บริหาร
ปกติแหละก็ผู้บริหารสองคนมาเจอกัน
ชอบไหม
เออ
ด้วยพรหมลิขิต
เกินไป
no 4 minutes อะไรต่างๆแล้วไม่ต้องมีคนไล่ยิง นี่ใครตำรวจ
ไม่พ่อฟ้าใสไง
ไม่เออ
สายของผมส่งมาว่าบ่อนของสองคนนั้นโดนตรวจสอบ มีโอกาสที่จะสาวมาถึงผมกับคุณ
คุณจะจัดการยังไง
ตัดตอน
ปล่อยให้เป็นหน้าที่ผม
แปลว่าลูกสาวอะโคตรเลือดเย็นเลยอะ
คุณจะไม่ฆ่าพวกเขาใช่ไหม
อืม คำถามมันที่
ก็พ่อเป็นอย่างนี้ลูกคงจะนิสัยดีละมั้ง
วริศอย่าทำ
เกตกับพ่อเหมือนกันเนาะอย่าทำแต่ว่าอยู่ในมันมีความอยู่ในเหตุการณ์มีความอิกโนเออห้ามอะไรไม่ได้อยู่เป็นจิ๊กซอว์
อย่าทำแต่ก็ห้ามอะไรไม่ได้ไง ไม่แต่อย่างน้อยอะมึงเขาก็แบบเปล่งเสียงออกมาแล้วว่าอย่าทำเข้าใจปะแต่ว่ามันจะมีบางคนที่แบบ
แม่
ไม่เห็นด้วยแต่ก็ไม่พูดอะไรเงี้ย
หนูขอฝากทามไว้ที่นี่ก่อน
นี่ไงเห็นไหม
ตอนนี้หนูไม่ปลอดภัย แม่จะไปไหนครับ
ธาม อยู่กับคุณยายที่นี่ก่อนนะลูก และอีกไม่นานแม่จะมารับนะครับ ใครทำอะไรเธอ
ดนตรีแม่งก็เศร้าเศร้า
จริงๆแม่ไม่ต้องให้ลูกรับรู้อะไรเลยก็ได้นะไอ้สมุดเล่มเนี้ยเก็บไปจบ ถามไม่ต้องรู้เรื่องรู้ราวอะไร
แล้วก็ปล่อยให้มันแบบว่าแม่โดนยิงลูกหลงลูกหลงลูกหลงแบบลูกปืนจากไหนไม่รู้กระเด็นโดนมาใส่อะไรเงี้ยอย่างเงี้ย
เออ อืม อืม
จบจบไป จะได้ไม่ต้องแก้แค้นแล้วก็
อุ้ยนี่กีตาร์
รู้ไปอดีตแม่งก็ไม่ได้
ดีนะไม่ วิ่งไปไกล flashback ได้เลวร้ายมากและอยู่ใกล้ขนาดนั้นมึงยิงสะโพก โอ้โห
ทำไมไม่ยิงหัวใจจะได้ตายไหมจะจบเนาะ
เออยิงให้มันแบบหลับๆไปหมายถึงว่าคือไม่ได้สนับสนุนให้เกิดการฆ่ากันนะแต่คือกูแค่รู้สึกว่าแบบมันยืดไปอ่ะมึงให้เขาทรมานเกินอ่ะ
กันแล้วกัน เออ แล้ว4 นาทีไงวนวนจะได้วน4 นาที
กูสงสารไงไม่ใช่เลยหรอกแต่ก็ดีละเออมันมีเวลาหนีก็โอเคอะแต่มันทรมานไง นี่ไง ฉากในตำนาน ที่เราเห็นแบบคนที่กูแก้แค้นนะ
แก้แค้นกัน
คนไข้ยังอยู่มีอาการเกร็งแล้วก็
สุดท้ายแล้วคือแบบ
BP drop ค่ะอาจารย์
มันไม่ใช่คนนั้นน่ะอะไรอย่างเงี้ย
ก่อนหน้านี้ vital sign เป็นยังไงบ้าง
อาการปกติดีทุกอย่างค่ะอาจารย์
โหลด IV แล้วก็สตาร์ทยา inotrope ด่วน
นี่ไงลอย
ไม่ใช่แล้วบ้านมันอยู่บ้าน คือเดี๋ยวมึงเข้าใจบ้านย่าแล้วบ้านย่าแล้วพุ่งมา ล้างเลยเหรอ
อาจจะเป็นในซอยในอะไรอย่างเงี้ย
คนไข้ arrest EKG เป็น
วิ
VF ผมขอ defibrillation 200 จูลด่วน
หัวใจหยุดเต้นแล้ว
ได้ค่ะ
นี่ไงกลับมาแล้ว
วิญญาณวิญญาณไปเจอกัน ไม่ใช่อันนี้ไบเบิ้ล
ก็ใช่ไง หมายถึงเนี่ยมันคือ EP 1เลยที่เราได้ดูกันน่ะ
เออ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 
โอ้ยขนลุก
ชาร์จ ผมถอย คุณถอย ทุกคนถอย ช็อก
หมอทางตาย
ยิงโดนตรงไหนอ่ะ
ใจ
อุ้ยตรงกลางเลยอ่ะ
เออตายเถอะ4 นาทีย้อนพอกัน
ดีนะมึงไม่ยิงโดนหัว กูว่าแล้วเป็นแบบพุทโธธรรมโมสะโอ้
ดู หนังย้อน
แล้วจุดจบของเรื่องนี้คืออะไรนี่ไง
ทามไปหยิบ ถ้วยตวงให้ยายหน่อยลูกอยู่ตรงชั้นบนๆอ่ะ
ไทม์ยัง
ยายเอื้อมไม่ถึง
มึงไทม์ไม่
ชั้นไหนยาย
ตรงชั้น
อ๋อตรงนี้เหรอครับ
นู้น ใช้ความสูงให้เป็นประโยชน์
เคยได้ยินเรื่อง 4 นาทีหยุดหายใจเว้ยเ
เขียน
อ๋อ
ขาแค่
แต่เขาอ่านก่อนที่เขาจะโดนยิง
อ่ะอันนี้เขาน่าจะรู้เรื่อง
แต่กูไม่รู้ว่าในห้วงเนี้ยมันยังมีความทรงจำของแบบ
อืม
ของอมรรัตน์นี่ ไอหนังสือเล่มนั้นแน่เลยไอเล่มแดงอะ
หรือไม่ก็ในห้วงอันเนี้ยห้วงความฝันมันอะก็เปลี่ยนละเปลี่ยนเนื้อหาเลยหนังสือเลยรำคาญ กูนั่นแหละเจ้าของบ่อน จบจบไป มันจะไม่ต้องมาแก้คงแก้แค้น
อันนี้แหละเขาเรียกของจริง เก่าก็เก่าให้จริง <laughs> อย่าเก่าแบบเก่าไม่จริง
กระดาษเปล่า อ๋อ
อะไรอะ
ใช้ชีวิตสำนึกผิดอะ ติดไปจนวันตายอะไรเงี้ยแล้วก็ไอ้นี่ก็ ถามพ่อแม่ขอโทษ เนื้อหาหายเห็นนะ หายไปเลย ซึ่งจริงๆมันชีวิตจริงคือมันนะ
ทาม
ยาย นี่อะไรครับ
สมุดของแม่ทาม
แล้วทำไมยายไม่เคยเอาให้ทามอ่าน
ก็ยายรู้ ว่าอ่านแล้วมันก็จะไม่มีอะไรดีขึ้น
แต่นี่มันของแม่ทามนะยาย
ของแม่ทามไม่ใช่ของทามไง กูเนี่ยนะ
ยายให้ทามเลือก ว่าจะวางสมุดนั้นกลับลงไปที่เดิม หรือจะเก็บมันไว้
อ๋อจุดเริ่มต้นของเรื่องเนี้ยมันเกิดจากสมุด
อ๋อ
มึงจะต้อง
ตัดจบก็ตัดไปมึงจะหลีไฟทำไมเนี่ย
เลยเลย
ไม่เข้าใจ
เลย อ่ะเจอธิบาย EP นี้ก่อนว่าเป็นไง
คือ มันเป็น EP ของอย่างน้อยเราก็ได้รู้เรื่องราวของต้นกล้ามากขึ้นว่าการที่ต้นกล้าแบบฆ่าคนโดยที่แบบหน้าจิตจิตสูบบุหรี่พ่นอะไรอย่างเงี้ย
เออ มัน
รู้แล้วว่าต้นเหตุมันมาจากพ่อของเขาอะไรอย่างเงี้ยที่ฆ่าแมวกินเหล้าแล้วก็แบบไม่สนใจใครอะไรเงี้ยจนทำให้ต้นกล้าเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยอย่างน้อยเราก็รู้เรื่องของต้นกล้า
จากอะไร แล้วเล่า จากใคร แล้วก็สิ่งเสพติดที่อยู่ในร่างกายของเขาด้วยเนาะ
ใช่ทำให้เขาเห็นภาพหลอนเห็นแมวแต่กูรู้สึกว่าเวลาเขาเห็นแมวอ่ะเขาจะแบบเปลี่ยนไปเป็นอีกบุคลิกหนึ่งอ่ะในความรู้สึกกูนะกูรู้สึกว่าสายตาของฟูไอที่เล่นเป็นต้นกล้ามันเปลี่ยนไปมันรู้สึกแบบอำมหิตเหมือนแบบชีวิตนี้กูไม่เอาอะไรแล้วกูจะต้องการฆ่ามึงอย่างเดียวอะไรเงี้ย
เพราะ ใช่ อ่า เออ เออ เออ
แต่ว่ามัน ก็จะมีความเล่นละเอียดอะแบบดูเลื่อนๆไปแล้วเห็นเฮ้ยคนที่ฆ่าน้องชายกูอะเป็นแบบน้องชายของแฟนเราด้วยอะไรเงี้ย
เออ ของเออ
ก็ต้องไปตามดูแต่อีกอันหนึงที่กูรู้สึกแบบเขาจิกกัด
เออ
ได้เผ็ดมากก็คือตอนที่ประชาชนอ่ะไอพ่อลูกที่มันดำน้ำอ่ะเอ้ยไม่ได้ดำน้ำดำโคลนอ่ะแล้วเอาซิมไปให้อ่ะแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยคุณอย่าเอาคลิปเนี้ยไปบอกใครนะถ้าเกิดคุณเอาไปบอกอ่ะเออผมจะถือว่าคุณอ่ะแบบขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงานอะไรเงี้ยแล้วไอเด็กแม่งก็เดินออกมาแล้วแม่งก็มองย้อนไป
เออ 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 ลองมองอ่ะ
โรงพักเพื่อประชาชนกูแบบจิกกัดได้ดี
ประชาชน แต่เชิงภาพมันนะเออมันน่ากลัวแล้วก็จะบอกว่าแบบซีรีส์อ่ะซีรีส์มันทำให้แบบคืออีคลิปนั้นอ่ะคืออีตำรวจก็ควรจะแบบ backup แต่ก็เข้าใจแหละความเร็วที่แบบเออกูก็อยากไปเจอ
อืม อยากใจร้อนรีบ
ใจร้อนรีบไปเจอนักข่าวเร็วๆเออก็เข้าใจที่รีบไปแต่ก็คือมึงควรก๊อปปี้วางหน่อยไหมในคอมหรือในอะไรก็ได้หรือ Google Drive ส่ง
ใช่
Google Drive ไปได้ไหมแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่กูแบบ
จริง
ทำไมซีรีส์มันดูทำแบบดูแบบ
อืม
วงมันใหญ่มากอะ
อืมอืมอืม
คือสุดท้ายอะตัวต้นกล้าแม่งต้องไปถึงสถานที่เกิดเหตุ
อืม
แล้วก็ต้องไปเจอชาวบ้านชาวบ้านหนึ่งชาวบ้านสองก็คือเจอชาวบ้านอะแล้วเพื่อกูจะ
อืม ใช่ ใช่ จะได้ดูคลิปว่าไอ้หน้าไอ้นั่นคือใครอืม
รู้ว่า ฆาตกรคือใครจะได้ไปตามไล่ฆ่าถูกแต่กูก็เข้าใจว่าสุดท้ายอ่ะมันก็มีเหตุผลที่มันไปตามไล่ฆ่าถูกคือต้องบอกเหตุผลว่าทำไมต้นกล้าถึงรู้หน้ารู้ตาแล้วถึงไปไล่บี้หรือไล่ฆ่าถูกแต่กูคือแบบต้องรู้จักชาวบ้านหนึ่งชาวบ้านสองแล้วรู้จักตำรวจไม่ได้คือตำรวจก็จะวงในอยู่แล้วแต่ต้องรู้จักคนข้างนอกอ่ะข้างนอกคดีคนข้างนอกเลยแต่เป็นแค่ผู้เห็นเหตุการณ์อะไรเงี้ยแต่ก็แบบก็สนุกว่าแบบว่าต้นกล้ามันก็ได้ล้างแค้นแต่มันก็ยังแล้วยังไงต่อคือตำรวจจะได้จับต้นกล้าไหมหรือว่ายังไงไหมแล้ว
อืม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  อืม อืมอืมอืม อืม
ตัวของเพื่อนของไบเบิลอะเพื่อนของตัวของเกสอะมันได้ลงโทษอะไรหรือยังอันนี้ที่กูยังไม่เห็นเลยคือบทลงโทษของเพื่อนของเกสว่า
อืมอืมอืม อืม อืมอืมอืม
เอ้ยอ๋อเพื่อนเกสตายไปแล้วนี่ลืมไปมันเป็นสองศพก็คือเพื่อนเกสตายไปแล้วหนึ่งศพหนึ่งศพแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็คือน้องชายของตัวต้นกล้าใช่
อืมอืม ใช่ อืมอืมอืม
ตายไปแล้วโอเคกูก็เห็นผลกรรมแล้ว
อืม
แต่ที่เหลือก็เดี๋ยวไปติดตามต่อละกันว่าหมอไทม์กับเกสอะมันจะแบบรอดไหมหรือว่ามันเป็นหนังแบบ
อืม ใช่
ตายตายตายทั้งคู่แล้วไปอยู่ในสวงสวรรค์เถอะอะไรเงี้ย
อืม โอเค
แล้วก็ส่วนพ่อเกสกับเกสเหมือนกันนะ
อืมอืมอืม
อยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายและช่วยอะไรไม่ได้และเหมือนจะช่วยได้แต่ช่วยอะไรไม่ได้เหมือนกันแบบ
อืม อืม อืมอืมอืม
ไม่เข้าใครไม่ออกมันอยู่สถานการณ์นี้แล้วมันแบบโอ้โหเป็นพ่อลูกที่คล้ายกันมากก็ไปดู EP ต่อไปมันจะเป็นยังไงก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ใช่
subscribe ใจเป็นชิวมีอะไรคอมเมนต์ใต้ล่างจะแปะลิงก์ของ Viu นะคะ 4 minutes ไว้ข้างล่างก็สามารถไปดูน่าจะได้สำหรับวันนี้เป็นชิวไปก่อนแล้วบ๊ายบาย